เศร้าทั้งประเทศ ดีเจเชาเชา ดีเจเอ็ม ปล่อยโฮ เผยความในใจถึงดีเจโก ยังคงอยู่ในความทรงจำของทุกคนทั้งคนบันเทิงและแฟนคลับทั้งประเทศ กับการจากไปของดีเจโก ตินเรืองกิจรัตนกุล ล่าสุดทางด้านดีเจเชาเชา ดีเจเอ็ม เป็นแขกรับเชิญรายการคุยแซ่บโชว์ มีบางช่วงบางตอนปล่อยโฮ เผยความในใจถึงดีเจโก ดีเจเชาเชาบอกว่าสำหรับพี่เชาพอเห็นวุ้นก็นึกถึงน้อง เป็นข้อความสุดท้ายที่เราได้คุยกันในห้องน้ำว่าบ้านเฮียมีของขวัญปีใหม่หรือยังหมาม่าผมทำวุ้นอร่อยมาก วันนี้พี่ได้เห็นแล้วนะโกว่าวุ้นที่หมาม่าทำรูปร่างเป็นแบบไหน แต่พี่อยากให้โกเอามาให้เฮียไง แต่ไม่เป็นไรจะทำตามสัญญาที่ให้กับน้องไว้ ไม่ว่าน้องจะอยู่ที่ไหนขอให้น้องเดินทางปลอดภัย ไปสู่ที่ที่ดี ไปเป็นดีเจบนฟ้า ไปเป็นเทวดาบนสวรรค์ ขอให้คุ้มครองน้องเลนเลน ลูกอันเป็นที่รักของน้องโกให้เติบโตมาแข็งแรง เป็นลูกที่น่ารักของน้องแนนของครอบครัวน้องโก โกมีความสามารถเป็นคนเก่ง ขอให้โกภูมิใจว่าโกสร้างเสียงหัวเราะให้คนฟัง นั่นคือสิ่งที่เรารับรู้ได้ว่าน้องเป็นคนเก่ง มีความสามารถ น้องคือกาแฟในยามเช้าของทุกๆคน แฟนคลับโกบอกว่าเธอคือกาแฟในยามเช้า เฮียก็คิดว่าเป็นเช่นนั้น ถ้าเกิดชาติหน้าฉันใดได้กลับมาเป็นดีเจด้วยกัน อีกก็ขอให้มีวันนั้นกลับมา ก็ขอให้น้องเดินทางปลอดภัยไปสู่ภพภูมิที่ดี และมองลงมาดูแลครอบครัวน้องเฮียได้วุ้นแล้วนะ พร้อมกับร้องไห้ ดีเจเอ็มบอกว่าผมพยายามไม่คิดถึงเขาแต่ก็อดไม่ได้ มันผูกพันเป็นสิบปี ตอนเช้าจะมีเรื่องมาคุยกันเสมอ ถ้าจะให้บอกอะไรโกก็จะบอกว่า เฮ้ยโก เมืองทำได้แล้วว่า โกจะพูดกับผมทุกครั้งว่าเมื่อไหร่ผมจะดัง เมื่อไหร่ผมจะประสบความสำเร็จเหมือนพวกพี่บ้าง ผมอยากดูแลลูกผม ผมก็อยากคุยกับเขาเรื่อยๆ แล้วเลิกบอกสักทีว่าตัวเองไม่ดี วันนี้พิสูจน์แล้วว่าคนรักเมืองมากขนาดไหน แต่เมืองไม่อยู่ฟังไง พร้อมกับร้องไห้